ตัวละ 1,300 บาท
แพงนะกะละมังอะไร1,300จะมีกระเป๋าอยู่2ใบที่สามารถยกขึ้นรถไปได้เลยแฮนดิจูด
แพนิจูด 3,000 กว่าบาท ที่ประกบตรงเนี้ยเป็นซิลิโคน ผ้าอนามัยแบบกางเกงใช้ 3,900 เป็นเครื่องนึ่งนม ตัวเนี้ยมันมีระบบไดแห้งอยู่ในตัว
เป็นการต้มน้ำในตัว
ใช่การนุ่ม
ตั้งอุณหภูมิได้ด้วยนี่
จัดกระเป๋าเตรียมตัวก่อนคลอดค่ะ ในเนี้ยเราจะถ่ายให้ดูว่าเราเตรียมตัวอะไร จัดอะไรไปบ้างไปที่โรงพยาบาล
จะมีกระเป๋าอยู่2ใบที่สามารถยกขึ้นรถไปได้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาแกะ unbox กันว่าในกระเป๋านี้มีอะไรบ้างรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ในการดูแลเด็กนะครับพอเจ็บท้องคลอดปุ๊บยกไปได้เลยถูกต้องไหม
ใช่
อ่ะมีอะไรบ้างดูสิ
เดี๋ยวคุณหมอนัดสิ้นเดือนนี้เราก็เอาไปไว้ที่รถได้เลย อันนี้จะเป็นที่ปั๊มนม เครื่องปั๊มนม อันนี้ก็คือเรานึ่งอบฆ่าเชื้อไปแล้ว เราก็ประกอบไปอย่างนี้เลย ใส่ถุงซิปไว้ เผื่อว่าลูกไม่ได้อยู่กับเราหรือเข้าตู้อบ เราก็กระตุ้นปั๊มน้ำนม เอานมไปให้ลูกได้เลย
สีส้มนี่อะไรครับ
สีส้มนี่ก็คือเครื่องเป็นเครื่องปั๊มนมแพนิจูด
แฮนดิจูด
<laughs> ราคาย่อมเยา
ซื้อมาเท่าไหร่ตัวนี้
3,000 กว่าบาทเบบี้แฟร์ที่ลาดพร้าวกลวยเป็นพลาสติก
ไหนดิ
แต่ที่ครอบตรงเนี้ยเนี่ยที่ซีลตรงเนี้ยที่ประกบตรงเนี้ยเป็นซิลิโคน
ก็คือมีครอบซิลิโคนให้อีกชั้นหนึ่ง
ใช่
นะซึ่งมันจะนุ่มนุ่มกว่าแต่ก็ยังจะมีรุ่นที่แบบเป็นซิลิโคนทั้งตัวก็มีแต่มันจะแพง
เรา
6,000 กว่าบาทใช่ไหม
ใช่ อันนั้นจะเป็นแอนิจูดมัม แล้วเขาก็จะแถมไอ้นี่มาให้ไอ้ผ้าคลุมให้นม
ผ้าคลุมให้นม
เสื้อของลูก เสื้อ กางเกง หมวก ถุงมือ ถุงเท้า อันนี้เป็นชุดเลย แล้วก็ผ้าห่อตัว อันนี้เป็นอีกถุงหนึ่งแยกเป็นผ้าอ้อม
อ๋อนี่ผ้าอ้อม
ใช่ ผ้าอ้อมเอาไปประมาณ3ผืน
ผ้าอ้อม3ผืน
แล้วก็ผ้าอันเนี้ยที่ไว้รองบ่าตรงเนี้ย แล้วต่อมาก็คือนี่ ผ้าอ้อมเด็ก อันนี้ได้มาจากของแถม แล้วก็เอาไปเลย ประมาณ6ผืนนี้6ผืน แล้วก็จะมีทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียกด้วย
ทิชชู่เปียกแบบพกพา20แผ่นอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ไปใช้ก่อนเล็กๆน้อยๆ อันนี้ใช้เฉพาะตอนกลับบ้าน
อ่ะมีอะไรอีกไหน Show me please
ต่อไปก็จะเป็นนี่ ที่ประคบหัว <laughs> ที่ประคบนม
ที่ประคบนม
ใช่เอา ไว้ประคบอย่างเงี้ย ให้นมมาเผื่อน้ำนมเราไม่มี ให้แบบมัน คึงๆอุ่นๆร้อนๆนมตันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคัดตึงเต้านมก็เอามาประคบได้
ที่โรงพยาบาลก็ต้องใช้แล้วเหรอตอนเนี้ย
ก็เอาไปใช้เตรียมไว้อ่ะ
เผื่อไว้เผื่อต้องใช้
ใช่เอาไป2เต้าเลย
อืม
แล้วก็ที่ทาหัวนมเผื่อ
ที่ทาหัวนมเหรอ
ที่ทาหัวนมเผื่อลูกเราอ่ะดูดไม่เข้าเขาเรียกว่าดูดผิดท่าแล้วหัวนมแตก
อ่า อ่า
เราก็ไปทาได้ อันนี้เขาบอกเขาเคลมว่าทาปุ๊บและสามารถให้ลูกดูดนมเราได้เลยดูด
เป็นธรรมชาติออร์แกนิกยี่ห้ออะไรขอดูหน่อย
ใช่ ละมุน
ละมุน
อันนี้ก็ละมุนหมดเลยของละมุน
อ๋อสั่งจากไหนมา
สั่งมาจากเพจของคุณแพรวใน Facebook อันนี้ราคาถูกที่สุดแล้วแล้วก็ทิชชู่แห้ง
อืม อืม
เอาไปด้วยเผื่อเอาไปเช็ดอะไรอเนกประสงค์
อืม
แล้วก็อันนี้ ขาดไม่ได้เลย
อันนี้คือ
กระตุ้นน้ำนมพวกแบบว่าน้ำขิงน้ำหัวปีน้ำขิงอันนี้แบบไม่มีน้ำตาลมีแค่นี้ หมดแล้ว
อันนี้คือกระเป๋าลูก
ใช่
ครับอีกใบกระเป๋าของพ่อแม่
ต่อไปจะเป็นกระเป๋าอันนี้กระเป๋าอันนี้ก็เหมือนแพ็คเหมือนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยเหมือนเราไปเปลี่ยนที่ค้างคืน
อืม
แต่ว่าไปนอนโรงพยาบาลประมาณเตรียมชุดไปประมาณสัก3-4 วันเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ผ่าคลอดหรือว่าเราจะได้คลอดเอง อันนี้เฟิร์นอันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบกางเกง ใช้สวมเหมือนผ้าอ้อมอ่ะ เนี่ยอันนี้ เฟิร์นเลือกไซส์ XL แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะ ผ้าอนามัยแบบห่วงเฟิร์นไม่ได้ซื้อไปเพราะว่าจะไปซื้อที่โรงพยาบาล เพราะว่าพอใช้แบบห่วงเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเฟิร์นจะเปลี่ยนมันเป็นใช้แบบกางเกงเพราะว่าแบบห่วงเห็นเขาบอกว่ามันเลอะเทอะแล้วมันก็เปื้อน เฟิร์นมี2แบบเป็นแบบกางเกงอันนี้เฟิร์นเอาไปสักประมาณ10ตัวมันคือผ้าอนามัยอ่ะเป็นกางเกงผ้าอนามัยอ่ะ
อ๋อคือเราใส่กางเกงตัวเดียวได้ทั้งผ้าอนามัยได้ทั้งกางเกงในเลยเหรอ
ใช่ก็เป็นแบบสวมกางเกงในนี่ไงตามรูปเลย
อ๋อ ก็คือเป็นผ้าอนามัยแบบสวม
ใช่
เราก็ใช้เป็นกางเกงในได้ด้วย
ใช่
ใช่ไหมแปลว่าเราใส่ตัวนี้ปุ๊บกางเกงในไม่ต้องใส่แล้ว
ใช่
โอเคอ่ะแล้วก็มีตัวไหนอีก
อันนี้แล้วแต่คนความสะดวกสบายบางคนเขาก็ไม่ชอบแบบนี้บางคนเขาก็สะดวกแบบเฟิร์นเอาไป2แบบ
อืม
อันนี้เป็นกางเกงในใช้ละทิ้งซื้อที่ Shopee
เอ้ามีกางเกงในใช้แล้วทิ้งด้วยเหรอ
เพราะว่าน้ำข้าวปลาเรามาประมาณสักประมาณ2-3 อาทิตย์อะ
ก็เห็นบอกว่าใส่อันนั้นแล้วไม่ต้องใส่กางเกงใน
อันนี้มี10อัน10อันตกเราใส่วันละ3วันไอ้3ครั้ง
อ่า
ก็เท่ากับเราไม่พอถูกไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อความสะดวกสบายในตอนแรก
อืม
พอเรามีแรงปุ๊บเราก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นกางเกงในใช้แล้วทิ้ง
อ๋อส่วน
เข้าใจไหม
กางเกงในใช้แล้วทิ้งเนี่ยต้องใช้คู่กับผ้าอนามัยถูกต้องไหม
ใช่ อันนี้คู่กันอันนี้เฟิร์นเลือกมา40เซนเลยยาวสุด
ไหน
เขาบอกยาวสุด
นี่ยาวสุดแล้วเหรอ42เซน
ถึงดาบเอ้ยไม่ <laughs> ถึงตูดตรงนี้เลยเนี่ย
<laughs>
ยังไงมันก็
อืม ไม่เลอะไม่เลอะ
เลอะ ไม่รู้เลอะหรือไม่เลอะแต่เฟิร์นก็เอายาวที่สุดเอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนเป็นประจำเดือนเฟิร์นก็เลือกยาวที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่ระแวงว่าลุกไปฉันจะเลอะไหม
เออ อืม
อันเนี้ย ยืดได้สุดๆเลยนะเฟิร์นว่าผ้ามันดีดีอะตัวเนี้ยเนี่ยเขาจะห่อมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นกางให้ดูว่ามันยืดได้ อันนี้ได้ใช้ได้ทั้งผ่าคลอดแล้วก็ คลอดเอง ส่วน นี่ กางให้ดู มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นไซส์นะเฟิร์นเลือกไซส์ 2XL มา เห็นนะผ้าดีอยู่นะ ใช้แล้วก็ทิ้งเลย
สั่งที่ไหนมา
สั่งที่ Shopee อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดของลูกนะคะ จะมีผ้าเปียก เอาไว้เช็ด อเนกประสงค์เช็ดตูดเช็ด บริเวณ ของลูก แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่อง ผ้า อะไรนะผ้าทิชชู่กระดาษทิชชู่แบบแห้งๆอันนี้จะเป็นสำลีก้อนใหญ่ๆไว้เช็ด
เอาไว้เช็ดอะไรครับ
ร่องตูด
อืม
แล้วแต่คุณแม่แล้วแต่การใช้งานของคุณแม่ที่จะสะดวกบางคนก็เอาไว้เช็ดบริเวณอวัยวะเพศของลูก
โอโบจามะ
แค มลูกอะไรลูกแล้วแต่แม่เลย และอันเนี้ยพอดีเฟิร์นอะเตรียมของไว้แล้วก็ซีลไว้เลยไม่สามารถที่จะถอดอันซีลออกมาให้ได้นะ ส่วนอันนี้เป็นผ้าก๊อซ
อืม
เอาพันมือแล้วก็ เวลาลูกกินนมเสร็จ ก็ เอาไว้แบบเหมือนเป็นแปรงฟันอะ
ขัดเหงือกขัดเหงือก
ขัดฝ้าขาว ขัดเหงือกให้ลูก
อ่าขัดเหงือก
ลูกกินนมจะได้ไม่มีฝ้าขาวๆมาเกาะ
อืม
และส่วนอันนี้กระเป๋าอันนี้จะเป็นอุปกรณ์พวกกรรไกรตัดเล็บ
อืม
แล้วก็หวีผมที่ตะไบ และก็จะมีประหลอดวัดไข้เด็ก
อืม
อันนี้จะเป็นมหาหิน
ซีนไว้เรียบร้อยมากเลยอ่ะ
แบบเจล ซีลไว้กันฝุ่นเพราะว่า
กันฝุ่น
เราแพ็คตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิ เราไม่รู้ว่าน้องจะมาเมื่อไหร่พ่อหมอบอกว่าถ้ามาเมื่อไหร่ก็คือถ้ามีน้ำเดิมก็มาได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่า มันจะมาเมื่อไหร่
เตรียมของมาตั้งแต่8เดือนนะ ตอนนี้ก็เข้า9เดือนแล้วนี่
เหลืออีก1สัปดาห์ก็คลอดแล้ว
เหรอสัปดาห์เดียวเอง
แต่ถ้าคลิปนี้ออกไปก็น่าจะ พี่เหลียงน่าจะตัดที่โรงพยาบาล อันนี้สำลีก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่เอาไว้เช็ด ตรงบริเวณใบหูตรงนี้ รอบสะดือ สะดือน้องยังไม่หลุดก็เช็ดบริเวณรอบสะดือ สำลีเล็กเอาไว้เช็ด จมูกรูจมูก แล้วก็จะมีสำลีเช็ดตาเป็นพาสเจอร์ไลซ์แบบเป็นซอง อยู่ในนี้หมดเลย
อ๋อนี่ไงมีเล็กกับใหญ่นะ
ใช่ใช่ ต่อมาจะเป็นกล่องเก็บเสื้อผ้าลูกนะคะอันนี้เฟิร์นซื้อจาก Shopee เป็นกล่องเนี้ย เก็บผ้าเนื่องจากเราอยู่คอนโดเราเลยไม่มีตู้เสื้อผ้าของเด็กแต่จะเป็นกล่องเก็บ ก็คือเก็บกล่องอันนี้คือกล่องเสื้อผ้าที่ ลูกใช้ประจำ ชุดอยู่บ้านนะชุดอยู่บ้านมีถุงมือถุงเท้าพวกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยที่เรา คิดว่าเราจะใส่ประจำให้ลูกแล้วก็มาไว้ตรงนี้
ส่วนที่ไม่ได้ใช้ประจำก็เก็บไว้ในตู้ถูกไหม
ใช่
เราจะมีตู้ใหญ่อีกใบหนึ่ง
เราจะมีตู้เก็บของอีกใบหนึ่งก็คือเก็บตู้ของสต็อกแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยที่เราซื้อมา
อ่า
แพมเพิร์สเราได้จากงานพวกเราเป็นเดินงานบีบีกันอะ แล้วก็งานพวกไปซื้อของเนี่ยเขาจะเก็บไว้ให้อันนี้คือแพมเพิร์ส newborn ที่เราซื้อมาเป็นห่อเล็กๆ24แผ่นแต่เขาบอกว่าเด็กแรกเกิดอะใช้มากกว่านั้น นี่ เราก็แกะเอามาใส่ซองอย่างนี้
อืม
ใช้แค่เขาบอกว่า เด็กอะถ้าสะดือหลุดแล้วอะก็เปลี่ยนมันเป็นไซส์ S ได้เลยเฟิร์นก็เลยซื้อ newborn มานิดเดียว นิดเดียวก็คือ24ชิ้น ใช้คนละครึ่งไม่คุ้ม
ไม่พอค่อยซื้อเพิ่มแล้วกันเนอะ
มันไม่พออยู่แล้ว
เอามาลองดูก่อนเอามาลองดูก่อน
ใช่เอามาลองดูก่อนเพราะว่าเด็กเฟิร์นซื้อ sample ของแต่ละยี่ห้อมาเล็กๆน้อยๆมาลองเผื่อลูกแพ้ ต่อไปเป็นกะละมัง อันนี้สงสัยไหมว่ากะละมังเล็กเอาไว้ทำไม พอดีเฟิร์นดูคลิปใน YouTube เขาบอกว่า ไม่ควรจะเอาขวดนมของลูกลงในอ่างล้างจาน ล้างในอ่างล้างจานเพราะว่ามันจะมีคราบมันพวกเศษอะไรอย่างเงี้ย เฟิร์นเขาบอกว่าแนะนำให้ซื้อกะละมังมา2อันกะละมังล้างพวกอันนี้ฟอกพวกซัก อันนี้ล้างนม แยกกันไปเลย ก็เฟิร์นก็เลยซื้อมา2อันทุกอย่าง20 บาทมีค่ะ อันนี้ <laughs> อุปกรณ์อาบน้ำ อันนี้ พี่เหลียงเขาซื้อมาให้ลูกเอาไว้เล่น แต่ที่จริงมันก็ใช้ได้3เดือนแหละ <laughs> 1 เดือน
เป็ดลอยน้ำเป็ดลอยน้ำ
1เดือนเขาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอก
มันว่ายน้ำได้นะตัวเนี้ย
ใช่
น่ารัก 29 บาทเอง
นี่ ไขลานแล้วก็หมุนหมุนเอา ส่วนนี้เป็นอ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำแล้วแต่คนสะดวก บางคนก็กระมังแบบนี้เลย แล้วก็อุ้มลูก เราสะดวกแบบไหนก็ความสะดวกของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ของเราก็เลย เห็น ที่ซื้ออันนี้มาเพราะว่าเห็นคลิปเกาหลีแล้วก็โดนตกมา <laughs> น่ารักจังเลย
เกาหลีป้ายยาว่างั้น
เด็กเกาหลีนั่งอยู่ในนี้ตอน3เดือนอ่ะ แล้วเขาก็เล่นอยู่ในนี้
แต่ทรงมันไม่เหมือนกับกะละมังทั่วๆไปนะอธิบายหน่อยสิ
มันจะมีบุ๋มตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่นะเขาจะมีตรงเนี้ย กันเด็กลื่น
เอาไว้ลองนั่ง
ใช่แล้วนะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แล้วก็ยี่ห้อนี้ก็ดัง
ไหนยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรนะ อะไรนะ
อะไรอะชูนักเกิลเหรออ่านไม่ออกชูนักเกิล
เขาจะมีบอกว่าให้เติมน้ำได้แค่นี้
อ๋อมีขีดบอกด้วย
ใช่ แล้วก็เปิดตรงนี้ออก
มีจุกระบายน้ำด้วย
ใช่
ไม่ต้องยกเท
ใช่
ตัวนี้ซื้อได้ที่ไหน
อันนี้เฟิร์นซื้อที่ Shopee
ครับ ตัวเท่าไหร่
ตัวละ 1,300 บาท
แพงนะกะละมังอะไร1,300
กระมัง ไม่ใช่ยี่ห้อนี้แพงอย่างเดียวนะ ยี่ห้ออื่นอ่ะ 5,000 6,000 ยังมีเลยค่ะ
อ๋อ1,300นี่คือถูกแล้วถ้าเป็นทรงนี้
<laughs> ใช่ อันเนี้ยไม่เกี่ยงเรื่องราคาดีกว่า ไม่พูดถึงเรื่องราคาดีกว่า เพราะแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ความชอบ
ใช่แล้วแต่ความชอบ
อ่า
บางคนฉันอยากได้แบบนี้มันโอเคอะ สำหรับการใช้งานฟังก์ชันของคุณแม่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า1เดือนอะ เฟิร์นอาจจะไม่ได้ให้ลูกลงไปหรอก เพราะว่าก็อาบแค่ตัวเอาลูกหย่อนแล้วเราก็ค่อยประคองเพราะคอเขายังไม่แข็ง แต่ถ้า3เดือนเราก็เอาลูกนั่งเข้าไปได้เลย เขาบอกว่าใช้ได้ถึงไม่เกิน1ปีอ่ะ
อืม อืม
เพราะถ้า1ปีแล้วก็จับลูกยืนแล้วก็อาบน้ำแล้วอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ส่วนเรื่องรถเข็น เราซื้ออุปกรณ์เสริมก็คือรถเข็นกับคาร์ซีทไว้ แต่ว่าเป้อุ้มเด็กเรายังไม่ได้ซื้อ รถเข็นเนี่ย เดี๋ยวให้พี่เหลียงขึ้นรูปนะคะ รถเข็นเนี่ยเราได้มาจากงาน BB Fair ที่ลาดพร้าว 3,900 ของคาเมล่าค่ะ
อืมรถเข็นตอนนี้ยังเทิร์นอยู่บนหลังตู้อยู่เลยยังไม่ได้แกะ
<laughs> แต่เป็นสีเทานะคะ แต่ว่าที่พี่เหลียงขึ้นรูปแบบมันจะเป็นสีแดง ตัวโชว์ อันเนี้ยมีขายที่เซ็นทรัลก็มี คาเมล่าเนี่ยลดราคาบ่อย
รถเข็นเดี๋ยวเราจะใช้กันเมื่อไหร่อ่ะ
ๆ รถเข็นเนี่ยเฟิร์นว่าจะเข็น เวลาที่ไปโรงพยาบาล หรือไปสถานที่ที่แบบว่าเราไม่ได้สะดวกอุ้มน้องตลอดเวลา
ก็ต้องมีเนาะ
ใช่ก็ต้องมี แต่บางคนก็บอกว่ารถเข็นเราไม่ได้เข็นไปไหน ที่จริงอ่ะ เข็นเวลาพาลูกไปเดินเล่นก็ได้นะคะ สมมติ3เดือน2เดือนก็พาลูกเดินเล่นได้แล้ว รับลมรับบรรยากาศ คาร์ซีทเนี่ยเราได้มาในราคาที่ถูกมาก ใช้ลูกใช้ได้ถึง6ขวบค่ะ แต่ตัวมันจะใหญ่ มันจะเป็นระบบแบบว่าอะไรนะพี่เหลียงแบบคาด belt อะในคาร์ซีทอะ
ใช้สาย belt ของรถยนต์ในการล็อกตำแหน่ง
ใช่ ใช่ แล้วทีนี้ถ้าเรามีคาร์ซีทที่หนักๆ แนะนำให้ซื้อแผ่นรองคาร์ซีทด้วย เขาเรียกว่าแผ่นอะไรนะพี่เหลียงแผ่นรองเบาะคาร์ซีทไม่ให้คาร์ซีทมันทับตัวเบาะ
แผ่นรองเบาะ
รถยนต์ของเราให้เสียหาย เพราะเราลูกเราใช้ตลอดเบาะมันก็ต้องยุบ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 ลงไป อันนี้ราคาอยู่ที่ 2,599 บาท ได้ที่งาน BB ที่
เมืองทองธานี
Impact เมืองทองธานี เราไปเดินมาตั้งแต่กลางปีก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหา นั่นแหละค่ะ ถ้าไปเดินงานพวกนี้จะได้ของที่มันมีทั้งของที่แพงกว่าหน้าเว็บ แล้วก็ถูกกว่าหน้าเว็บด้วย คุณแม่ต้องลองเปรียบเทียบราคาดูกัน ต่อไปจะเป็นเตียงนะคะ อันนี้เตียงน้อง เราได้มาจากงาน BB 3,900 ก็จะมี อันนี้เราซีลไว้เพื่อป้องกันฝุ่น เราประกอบไว้รอน้องเลย มีหมอน อันนี้เราใช้เป็นแผ่นรองศีรษะเฉยๆ เพราะเด็กแรกเกิดไม่ต้องมีหมอนก็ได้นอนราบไปกับที่นอนเลย อันนี้เป็นผ้าห่ม แล้วก็มีหมอนข้าง แต่หมอนข้างนี้มันใหญ่ไป เดี๋ยวเราจะมาไว้รอบๆ เอาไว้ตรงปลายเท้าน้อง เพราะมันใหญ่กลัวน้องหายใจไม่ออก มีหมอนข้างอันหนึ่งให้น้องกอด
เน้นลายหมีเลยเนอะ
<laughs> เน้นแบบ เรียบๆ แล้วก็อันนี้ปรับได้5ระดับ
ตัวนี้ปรับได้5ระดับ
ใช่
ทั้งซ้ายและขวา
ใช
แป่ลว่าเราสามารถปรับให้มันสองฝั่งไม่เท่ากันได้
การเขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กออกนมอ่ะ
เขาเรียก
เวลา
เตียงป้องกันกรดไหลย้อนใช่ไหมคือเราสามารถปรับให้หัวสูงกว่าเท้าได้
กดไหลย้อนอ่ะ ใช่ ใช่
มีตั้ง5ระดับมันก็เลยจะชันประมาณสักน่าจะชันขึ้นมาประมาณสัก20องศาได้ไหม ประมาณนั้นเนอะ
ก็เอียงอ่ะ
เขาเรียกทำให้ป้องกันกรดไหลย้อนแล้วก็ให้เด็กเลยได้ด้วยระดับหนึ่ง
หน้า ใช่แต่ที่จริงเราก็ควรที่จะจับเลยเองมากกว่า
ใช่ไหม อืมอืม
แล้วก็จะมีมุ้งครอบ เขาจะมีมุ้งครอบมาให้แต่เราซีลไว้แล้ว
มงอยู่ข้างล่าง เตียงตัวนี้เนี่ยสามารถเอาล้อยกขึ้นได้ตรงนี้นี่ เนี่ยเราสามารถยกล้อขึ้นได้ หักกดเข้าไปแล้วก็หักล้อขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวฐานมันเนี่ยมันมีความโค้งเราสามารถหักล้อขึ้นมาทั้ง4ล้อแล้วก็ทำเป็นเตียงโยกเด็กก็ได้นะครับ แล้วก็มุมด้านข้างของเตียงตัวนี้เนี่ย สามารถ รูดซิปนะครับ เปิดได้นะ เนี่ยเราเปิดฝั่งเนี้ยเปิดได้แล้วเอาเตียงหันประกบกับที่นอน เพื่อให้ใกล้ชิดกับคุณแม่ได้นี่ แล้วเตียงคุณแม่ก็ เป็นลายหมีเหมือนกันนะครับ เห็นไหม นะก็คือประกบกับเตียงคุณแม่ได้เลยนะครับเนี่ยสองเตียงเนี่ยประกบเข้าหาด้วยกันได้ นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อจากงาน BB มานะครับ ราคา 3,900 บาทนะครับ นะงานที่เมืองทองธานี ไปดูกันได้จัดงานบ่อยๆนะครับ
อันนี้ คือแผ่นยางเปลี่ยนผ้าอ้อม เปลี่ยนผ้าอ้อมลูก เวลาลูกอาบน้ำเสร็จหรือว่าลูกอึลูกฉี่ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ อันนี้จินตนาการเองนะ เพราะว่าเราต้องจินตนาการว่าเราจะมาใช้ฟังก์ชันไหนกับลูกบ้าง เนี่ย
ตัวนี้มันเหมือนแผ่น คล้ายๆแผ่นยาง
แผ่นยาง
กันน้ำเนอะ
เป็นเขาบอกว่า เป็นอะไรนะ ธรรมชาติ ยางธรรมชาติ
ออร์แกนิก
เป็น อย่างเงี้ย อันนี้เห็นทุกคลิปก็มีกันนะ ลองฉี่ลูกเปลี่ยนผ้าอ้อมลูก แต่เวลาอันนี้เหมาะกับการที่อยู่ที่บ้านนะ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะ ใช้เป็นแบบใช้แล้วทิ้ง เขาเรียกว่าแผ่น รองซับฉี่ใช้แล้วทิ้ง อันนี้จะไม่ซึมน้ำ แต่เวลาลูกอาบน้ำเสร็จอ่ะ เรามาแต่งตัวลูกไว้ตรงนี้ได้
แผ่นรองตัวนี้เราใช้แทนโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมได้เลยนะครับ เราจะวางบนโซฟาวางบนที่นอนก็ได้นะครับ ประหยัดเนื้อที่ นะ เราไม่ต้องซื้อโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมก็ได้ใช้แผ่นตัวนี้จบเลย
200 กว่าบาท งาน เบบี้อะไรนะ แฟร์ที่ลาดพร้าวอ่ะ
เบบี้แฟร์ที่ลาดพร้าว
ใช่
น่าจะหาซื้อไม่ยากนะตัวเนี้ย
แต่ในเน็ตแพงนะ ที่ในเน็ตที่เราไปซื้อถูกสุดแล้ว แล้วแต่เขาทำโปรโมชั่น
ใช้เสร็จก็ม้วนเก็บใส่กล่องได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
กันน้ำได้ไม่ต้องกลัวเลอะ เก็บก็ง่ายประหยัดเนื้อที่ด้วยเนอะ
อ่ะ ต่อมาจะเป็นเครื่องนึ่งนม ตัวเนี้ยจะเป็นระบบ นึ่งนมในตัวแล้วก็ เป่าแห้งในตัวฆ่าเชื้ออบเชื้อในตัวเลยอย่างเงี้ย ก็คือนึ่งเสร็จปุ๊บ 60 นาทีทิ้งไว้แห้งแล้วเราก็ประกอบ
มันมีกี่ชั้นครับ
ให้ลูกได้เลย มันมี2ชั้น อันนี้ใส่ฝา จุกนม ในนี้ก็เป็นขวดนม
ขวดนมอยู่ข้างล่างข้างบน่วางเป็นฝาขวดนมเป็นจุกขวดนม
ใช ใช่
นะ แล้วก็
ควรจะใช้น้ำกอ เอ้ย น้ำคริสตัล นี่ เติมน้ำแค่นี้ เขาจะมีบอก
เติมน้ำเปล่ายี่ห้อคริสตัลลงไปตรงนี้
ใช่ มัน
แค่ขีดตรงนี้พอไม่ต้องเยอะแค่ขีดนี้พอ
ลดการเกิดตะกัง
เป็นยี่ห้อเดียวที่เขาแนะนำนี่
ใช่
คริสตัลว่าเป็นน้ำที่ใส่ไปแล้วไม่เป็นตะกัง
ใช่
วิธีการใช้เนี่ยง่ายมากเลยแค่กดเปิดเครื่องแล้วก็กดออโต้จบเลย
ใช่ กาเนี่ย เอาไว้ต้มน้ำกิน ชงนมให้ลูกกิน แค่นั้นเอง
เป็นการต้มน้ำในตัว
ใช่ การต้มน้ำ
ตั้งอุณหภูมิได้ด้วยนี่
ตั้งได้
ตั้งได้มันมีให้เลือกอุณหภูมิต้องการอุณหภูมิเดือดเท่าไหร่หรือว่าต้องการอุ่นอุณหภูมิที่ไม่เกิน40องศาก็ได้38องศาก็ตั้งได้
นอกจากต้มน้ำได้แล้วนะคะ ยังสามารถเอาขวดนมใส่ไปในนี้ที่เราปั๊มนมเสร็จแล้ว เอามาอุ่นในนี้ได้ เพื่อรอเวลาลูกกิน
ตัวนี้ซื้อที่ไหนครับราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ซื้อที่งาน BB 2,900
อืม
เขาก็จะแถมที่ตากขวดนม ที่ล้างขวดนม แค่นั้นเอง 2,900 นะ ได้ขนาดนี้ ที่งานขายดีมากเลยนะ ยี่ห้อนี้ แต่มีหลายๆยี่ห้อ แต่ว่าเราเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่า ตรงกับฟังก์ชันของเรา แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่เก็บขวดนม เราไม่ได้ใช้ที่ตากขวดนม เพราะว่ามันมีระบบไดแห้งอยู่ในตัว
อ๋อดีเนาะ
ใช่
แบบฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็เป่าแห้งด้วย
ใช่ แต่ถ้าสมัยก่อนอ่ะเขาต้องใช้ที่ตากขวดนม เพราะว่าเขาไม่มีที่เป่าไดแห้ง
โอเค
นึ่งอย่างเดียว นึ่งก็คือมันยังมีไอร้อนอยู่ไง
มันยังเปียกอยู่
ใช่ เราก็ต้องเอาไปตากอยู่ดี แต่ระหว่างที่ตากอ่ะ เราไม่รู้ว่ามีฝุ่นมีอะไรเข้าไปหรือเปล่า
แต่อันนี้คือไดแห้งมาเลย
ใช่ แล้วก็แค่ประกอบใส่กล่องเก็บขวดนมไปเลย
อ่ะไปดูกล่อง
อันนี้จะเป็นกล่องเก็บขวดนมที่เรา ฆ่าเชื้อแล้ว นึ่งแล้ว เอามาเก็บไว้ในนี้ อันนี้ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าเราล้างแล้วก็ประกอบเสร็จแล้ว แล้วเราก็ซีล เลยทำให้ไม่ มันมองไม่เห็นในนี้ อันนี้จะเป็นขวดนมที่เราซื้อมาสำรอง3อัน 5 ออน ให้ลูก แล้วก็มีที่ล้างขวดนมอยู่ในนี้ด้วย มีแค่นี้เอง ถ้าเราอยู่เลี้ยงลูกไปสักพักหนึ่งอาจจะมีขวดนมเยอะก็ได้ <laughs> แต่ทีนี้เราซื้อขวดนมมาแค่ยี่ห้อเดียวของ พีเจน
เอามาลองดูก่อน
เอามาลองดูก่อน เพราะเราเป็นคุณแม่มือใหม่เรายังไม่รู้ว่า ถ้าซื้อเยอะไปแล้วเราจะได้ใช้อันนั้นไหม
เดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มอยู่ดี
เอา ใช่เพราะเอาลูกคลอดมาดีกว่า แล้วเราก็ได้ใช้งานจริงๆ ว่าลูกชอบหรือไม่ชอบแล้วเราค่อยไปซื้อกันอีกที
โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าคลิปนี้ ถูกใจ ก็คือกดไลค์กดแชร์ให้พี่เหลียงหน่อยนะคะ คลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปรีวิวการคลอดลูกที่โรงพยาบาลศิริราช จะมี ทั้งห้องพัก ค่าใช้จ่าย และก็ตัวเฟิร์นยังไม่รู้ว่าได้ผ่าคลอดหรือว่าคลอดเอง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ